โอ้โหถึงแล้วเว้ยบ้านใหม่ของพวกเรา
โอ้โห เฮ้ยโห
โคตร
มันดูวังเวงไปเปล่าวะ
เออ
เดี๋ยวแยกย้ายเดี๋ยวกูขึ้นไปอาบน้ำสระผมก่อนร้อนมาก
ไปเลยเหรอ
ไปเลยเหี้ยร้อนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิ ไงดีวะ
กูเก็บของก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมึงรอก่อนดิ เฮ้ย นี่มึงรอก่อน
มึงว่ามึงวังเวงเปล่าวะ
เออชิมบรรยากาศดี
มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เปล่าก็กูรอมึงอยู่นี่ไง
มึงบอกมาดิวะ
บอกทีว่ากลับบ้านดีกว่า
เฮ้ย ลงเลยลงเลย เฮ้ยไฟดับ เฮียเฮีย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ย ทำไมผมมึงไม่ร่วงวะ
ทำไมไม่ร่วงวะ กูร่วงเต็มเลย
ก็ของเขาดีจริงอะลดปัญหาการขาดหลุดร่วงของเส้นผม แค่เบล Rebirth Serum and Shampoo ด้วยมะขามป้อมออร์แกนิกโสมขาว ต้นอ่อนถั่วลันเตา สารสกัดจากแพลงก์ตอน ที่จะช่วยให้ผมคุณหนาขึ้น ยาวขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ลดการขาดหลุดร่วง รู้สึกดีขึ้นตั้งแต่ใช้ครั้งแรก คืนชีวิตให้ผมสวย แค่เบล Rebirth Serum and Shampoo